จากการสังเกตพฤติกรรมประจำวันของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 โรงเรียนกลางใหญ่ นิโรธรังสีอุปถัมภ์ นักเรียนส่วนใหญ่มักขาดสติ ใจไม่จดจ่อในหน้าที่และงานที่ได้รับมอบหมาย ไม่รู้ว่าตนมีหน้าที่อะไร ควรจะทำตัวเช่นใด จึงละเลยต่อหน้าที่ความรับผิดชอบ ทำให้ขาดวินัยในตนเอง ไม่ทำการบ้าน งานที่ได้รับมอบหมาย ขาดความรับผิดชอบในหน้าที่ ทำให้งานไม่สำเร็จ ไม่บรรลุตามที่ควรจะเป็น ไม่ส่งงาน ทำความสะอาดบริเวณห้องเรียนไม่เรียบร้อย และวางรองเท้าไม่เป็นระเบียบ ซึ่งเป็นปัญหาที่ขัดขวางการพัฒนาตนเอง จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องปรับพฤติกรรมดังกล่าวข้างต้น ดังนั้น นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 โรงเรียนกลางใหญ่ นิโรธรังสีอุปถัมภ์ ปีการศึกษา 2568 จึงมีความสนใจที่จะทำให้ปัญหาดังกล่าวหมดสิ้นไป จึงได้จัดทำโครงงานคุณธรรมนี้ขึ้น โดยมีกิจกรรมหลักๆ ดังนี้ กิจกรรมที่ 1 สวดมนต์ดี ชีวีมีสุข กิจกรรมนี้เน้นนักเรียนให้มีการพัฒนาจิต ทำให้มีสุขภาพดี การสวดมนต์ด้วยการออกเสียงช่วยให้ปอดได้ทำงาน เลือดลมเดินสะดวก ร่างกายก็สดชื่นกระปรี้กระเปร่า คลายความเครียด ในขณะสวดมนต์ จิตจะจดจ่อกับบทสวด สมองจะปลอดโปร่ง ไม่คิดในเรื่องที่ทำให้เครียด จึงทำให้อารมณ์ผ่อนคลาย การสวดมนต์เป็นการทำความดีทั้งทางกาย คือการสละเวลามาทำ ทางวาจา คือการกล่าวคำสวดที่ถูกต้อง และทางใจ คือการตั้งใจทำด้วยความมั่นคง ย่อมเกิดสิริมงคลแก่ผู้สวดภาวนาทุกประการ กิจกรรมที่ 2 เดินดี มีสติ กิจกรรมนี้เน้นนักเรียนเรื่องการเดินให้มีการจดจ่ออยู่กับปัจจุบัน ใส่ใจกับทุกย่างก้าวและทุกลมหายใจ การเดินอย่างมีสติช่วยเพิ่มความตระหนักรู้ทางจิตใจ ช่วยให้จิตใจปลอดโปร่ง ปล่อยวางสิ่งรบกวนและความคิดฟุ้งซ่าน ส่งผลให้ผู้ปฏิบัติมีสมาธิและจิตใจจดจ่อมากขึ้น ซึ่งสามารถส่งผลดีต่อประสิทธิภาพการทำงานและการตัดสินใจ กิจกรรมที่ 3 จิตอาสาพัฒนาจิต กิจกรรมจิตอาสานี้มีประโยชน์ในการช่วยพัฒนาการเห็นคุณค่าในตัวเองให้ลูกๆของเราเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กๆที่ไม่ค่อยเห็นคุณค่าในตัวเอง ให้พาออกไปทำกิจกรรมจิตอาสาบ่อยๆ เพราะการทำจิตอาสาช่วยให้นักเรียนได้เห็นผลลัพธ์เชิงบวกจากการกระทำของตนเอง เช่น การช่วยเหลือคนอื่นแล้วเกิดประโยชน์ สิ่งนี้ทำให้เขารู้สึกว่าตนเองมีความสำคัญ มีคุณค่าต่อสังคม กิจกรรมที่ 4 นั่งสมาธิก่อนเรียน กิจกรรมนี้เน้นให้นักเรียนมีการนั่งสมาธิก่อนเรียน ซึ่งจะสามารถช่วยเพิ่มสมาธิและทำให้พร้อมเรียนได้ดียิ่งขึ้น โดยการฝึกสมาธิจะช่วยให้จิตใจสงบ ลดความฟุ้งซ่าน และช่วยให้จดจ่อกับสิ่งที่ทำอยู่ได้มากขึ้น ซึ่งมีผลดีต่อการเรียนรู้และการจดจำ หลักธรรมและคำสอนที่นักเรียนจะได้จากโครงงานนี้ได้แก่ อริยสัจสี่ ประกอบไปด้วย 1. ทุกข์ คือสภาพที่ทนได้ยาก หรือสภาพที่บีบคั้นทั้งกายและใจ 2. สมุทัย คือสาเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ 3. นิโรธ คือการดับทุกข์ได้อย่างสิ้นเชิง 4. มรรค คือทางปฏิบัติเพื่อนำไปสู่การดับทุกข์ และพระบรมราโชวาทและพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทรงตรัสว่า ความรู้และคุณธรรมเป็นรากฐานสำคัญของความดีความเจริญทุกอย่าง เด็กทุกคนจึงต้องหมั่นศึกษาอบรมให้ถึงพร้อมด้วยความรู้และคุณธรรม เพื่อจะได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ ผลที่เกิดขึ้นกับนักเรียน 1. นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรมที่ดีงาม มีจิตอาสา มีพฤติกรรมอันพึงประสงค์ รู้จักดำเนินชีวิตตามหลักธรรมแห่งพระพุทธศาสนา 2. นักเรียนมีสติ สมาธิ ปัญญา พร้อมทั้งปฏิบัติตนเป็นคนดี 3. นักเรียนมีเครือข่ายการทำความดีถวายในหลวง ผ่านโครงงานคุณธรรม ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมมา ณ โอกาสนี้ค่ะ